การนำเสนอในการประชุมก็ดีหรือสมาชิกบอร์ดก็ดี ในส่วนที่2ส่วนตัวผมไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งนะครับก็คุณชัยธวัฒน์ก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วเขาก็เป็นคนที่ทำงานอย่างแหลมคมแล้วก็เป็นตัวของตัวเองดีเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้มีความจำเป็นแต่ก็แล้วแต่สมาชิกผมคิดว่าทั้งคุณชัยธวัฒน์และผมไม่มีใครยึดติดตำแหน่งทั้งคู่แล้วก็ทุกคนในพรรคนะครับ
จะมีโอกาสเลื่อนประชุมวิสามัญให้เร็วขึ้นเพื่อจะประชุมเรื่องวาระหัวหน้าพรรคไหมครับ
ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรครับก็คิดว่าเมษาเหมาะสมที่กรรมการบริหารพรรคของพรรคก้าวไกลทำงานครบ4ปีตามวาระมันก็ต้องมีการเปลี่ยนก็ต้องแจ้งให้ชัดว่าการประชุมวันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของผมก็ครบ4ปีทำงานเวลาผ่านไปเร็วตั้งแต่แถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนตอนตั้งพรรคก้าวไกลจนถึงตอนนี้ก็ครบ4ปีแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนวาระหรือว่ามี reorganization เป็นปกติว่าแกนนำควรจะเป็นใครกรรมการบริหารควรจะเป็นใครนะครับ
มีการเทียบกระแส
คุณพิธากลับมาในฐานะฝ่ายค้านแล้วเนี่ยครับมีอะไรอยากจะฝากไปถึงรัฐบาลและนายกไหมครับว่าข้อควรระวังว่าฝ่ายค้านเตรียมจะตรวจสอบแล้ว และช่วงกลางเมษาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลด้วย
ผมยึดประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้ค้านทุกเรื่องค้านในเฉพาะสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่มีความชอบมาพากลหรือค้านเพื่อที่จะแนะนำว่ามันมีทางเลือกหลายๆทางนะครับทางเลือกในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซากระตุ้นในการสร้างเศรษฐกิจชายแดนภาคใต้โดยไม่กระทบสิ่งแวดล้อมไม่กระทบภูมิรัฐศาสตร์มีอย่างไรบ้างก็จะทำลักษณะเป็นแบบนั้นเราก็ยังเชื่อว่าอย่างที่ได้ทิ้งไว้ในรายการคุณสรยุทธ์เมื่อกี้ว่ามันมีวาระร่วมเพื่อประชาชนเยอะแยะมากมายโดยที่ไม่ได้ต้องคำนึงนะครับว่ามาจากพรรคไหนหรือว่าฝ่ายไหนถ้าเป็นวาระดีๆอย่างเช่นสมรสเท่าเทียมอย่างเช่นอากาศสะอาด ผมยังเชื่อว่าเรื่องสุราก้าวหน้าแล้วก็เรื่องหลายๆเรื่องอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับการทำประชามติที่คุณไอติมก็แถลงว่าเห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทยในจำนวนหนึ่งแล้วก็ยังมีข้อกังวลอยู่อีกจำนวนหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะทำการเมืองแบบสร้างสรรค์แล้วก็เอาประชาชนเป็นที่ตั้งได้แน่นอนครับ
ตอนนี้เหมือนพรรคก้าวไกลกำลังตรวจสอบอย่างหนักไปที่โครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ
จะจับตามองเรื่องโครงการแลนบริดจ์ไหมคะ
เดี๋ยวยังไงสลับให้ทางฝั่งขวาแล้วเดี๋ยวกลับไปฝั่งซ้ายนะครับขออภัยเพราะว่าสองหูซ้ายหูขวาครับเชิญครับ
จะจับตามองเรื่องโครงการแลนบริดจ์ของรัฐบาลเป็นพิเศษไหมคะในกรณีนี้
ก็จะตาเป็นพิเศษเพราะว่าก็ฟังดูแล้วในช่วงที่ผมถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยโครงการเรือธงของรัฐบาลน่าจะมี3อันก็คือ Digital Wallet Land Bridge แล้วก็ Soft Power ใช่ไหมครับก็มีหลายเรื่องที่เราเห็นด้วยตรงกันกับหลายเรื่องที่จะต้องพูดคุยกันเป็นพิเศษนะครับแล้วก็อาจจะต้องมองในมุมกว้างด้วยมองในมุมลึกด้วยแล้วก็ดูที่ว่าทางเลือกคืออะไรเป้าหมายคืออะไรถ้าเป้าหมายคือต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคใต้หรือต้องการที่จะแย่ง Market Share ในการเดินเรือหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องฟังเป้าหมายกันให้ชัดดูว่ามีทางเลือกอะไรบ้างแล้วก็ลงรายละเอียดกันนะครับก็คงจะทั้งเชิงมหภาคแล้วก็เชิงจุลภาคด้วยเพราะว่าอย่างที่ได้กล่าวไปในรายการคุณสรยุทธ์ผมก็ฟังดูว่าถ้าเรือฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาและบริดจ์ตรงกลางมี ไฮเวย์1มีรถไฟ1มีรางแคบ1เมตร1แล้วก็งบประมาณที่ใช้นะครับแล้วก็เวลาคืนทุนจากสัมปทาน50ปีเนี่ยคืนทุน24ปีตอนนั้นเนี่ยตอนนี้สมการมันยังตรงอยู่หรือเปล่าแล้วสมมติฐานมันยังลงตัวอยู่หรือเปล่าก็จะเช็คในมุมนั้นด้วยครับครับเชิญครับ
สำหรับโครงการเงินดิจิทัลครับเหมือนจะเป็นเป้าหมายหลักของพรรคก้าวไกลในการตรวจสอบรัฐบาลทางคุณพิธาเนี่ยมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องโครงการแจกเงิน 10,000 บาท
ผมมีความเห็นว่าตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนพอสมควร แล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยโตช้า ซบเซามาเป็นเวลานานกสิกรไทยออกบทความในไทยรัฐหน้าเศรษฐกิจวันนี้ว่าจะโตช้าที่สุดในรอบ10ปีก็พูดแบบว่าไม่ได้เป็นความผิดของรัฐบาลในชุดปัจจุบันที่เพิ่งบริหารมา6เดือนแต่มันเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาที่มาจากการเมืองไทยที่ทำให้ทศวรรษที่สูญหายไป10ปีแล้วมันไม่มีการปรับโครงสร้างแล้วก็ทำให้เราโตช้ามากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็กังวลว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นโดยการใช้งบประมาณระยะยาวจนทำให้ไม่มีพื้นที่การคลังในการแก้ไขปัญหาระยะยาวหรือพื้นที่ในแบบอื่นเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นทางที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นก็อยากจะชวนรัฐบาลคิดว่ามีแผน2ไหมในกรณีที่สิ่งที่ทำหาเสียงมามันไม่ผ่าน แล้วเราอยากจะให้ลองคิดว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจจากฐานรากขึ้นมาอย่าดูถูกรายละเอียดอย่าดูถูกโครงการเล็กๆๆที่พอมันทำรวมกันแล้วพลังจากเศรษฐกิจมันจะระเบิดขึ้นมาไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น โครงการแจกเงินผ่านดิจิทัลที่เป็นบนลงล่างอย่างเดียวล่างขึ้นบนก็สามารถที่จะช่วยได้ตรงจุดแล้วเมื่อมันรวมพลังกันก็เป็นพลังเศรษฐกิจที่ดีได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ประหยัดงบประมาณแล้วก็ไม่ต้องกู้ไม่ต้องสร้างภาระการคลังเพิ่มขึ้นที่พอมาอภิปรายเรื่องงบประมาณปีต่อไปก็จะน้อยลงทุกปีทุกปีทุกปีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
คุณพิธาครับศาลรัฐธรรมนูญก็ยังมีคดีของพรรคก้าวไกลค้างอยู่กังวลไหมครับมันอาจจะเป็นหัวเชื้อที่จะเกิดอุบัติเหตุกับพรรคในอนาคต
ถูกต้องครับ ก็ต้องเรียนว่าความรู้สึกก็คงเหมือนกับตอนคดี ITV นะครับว่าเราแยกแยะได้ว่าอะไรที่เรา ควบคุมได้กับอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ในส่วนที่เราควบคุมได้เราได้ทำเต็มที่ก็เลยทำให้เรามั่นใจครับ
ในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยคาดหวังนะครับว่านายกรัฐมนตรีจะเข้ามาตอบกระทู้ด้วยตัวเอง
โอเคครับ
คาดหวังกับนายกรัฐมนตรีหรือว่าสื่อสารไม่ดี
ผม คิดว่าเวลาที่เราจะคาดหวังกับใครเนาะมันก็ต้อง apply กับตัวเราเองด้วยถ้า วันหนึ่งที่เราเข้าเป็นรัฐบาลแล้วผมเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องกลับเข้ามาตอบกระทู้ด้วยตัวเองก็คงคิดว่าหวังว่าถ้าเป็นมาตรฐานที่วางไว้ให้ตัวเองก็น่าจะเป็นมาตรฐานที่เราคาดหวังจากคนอื่นได้เช่นเดียวกัน
เล็งอภิปรายไม่ไว้วางใจไว้ช่วงไหนไหมครับในใจ
ถ้าตอบเขาก็รู้หมดสิครับแต่ว่า ก็มีข้อมูลตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับผ่านช่องทางดิจิทัลบ้างหรือการลงพื้นที่ก็จะมีคนเอาข้อมูลมาให้ต่างๆนานาก็คงจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับความประพฤติไม่ชอบเรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันแล้วก็ความล้มเหลวในการใช้งบประมาณแผ่นดินก็จะเตรียมข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็ขอดูจังหวะอีกทีนึงที่เหมาะสมยังไงว่าจะใช้บาซูก้าเลยหรือว่าใช้แค่แนวรบแบบ151หรือ152เดี๋ยวคงจะดูจังหวะอีกทีแต่ว่าก็ยืนยันว่าการทำงานของพวกเราไม่ได้ต้องการที่จะล้มรัฐบาลอย่างเดียวแต่ว่าเพื่อเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็ภาษีของประชาชนเป็นหลักครับ โอเคอีกสักสองสามคำถามได้ไหมครับน่าจะมีเพื่อนเพื่อนรออยู่ข้างบน It's definitely good to be back in the parliament. It's a deja vu of the past 6 months that I get to be with the media and the people and the younger generations in this kind of atmosphere that emphasize that parliament is really a place for the people. I'll definitely give it my best shot given the chance that I have today, and also to compensate with the past 6 months that I couldn't perform my duty as the member of parliament, and we won't let you down.
เขาบอกว่าคุณพิธากลับมาในครั้งนี้ค่ะจะสร้างสีสันในสภากลับมาอีกครั้งโดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นฝ่ายค้านคุณพิธามองว่ายังไง
โอเคนะครับ ก็คงมองว่าคงเอาสาระเป็นหลักสีสันเป็นรองครับ <laughs> ก็เพราะว่าหมดเวลา การทำงานการเมืองแบบวาทกรรมฉาบฉวยแต่ว่าเป็นในเรื่องการทำงานลงลึกแล้วก็ทำงานเรื่องสาระแต่คำสำคัญก็คือว่าเราจะทำให้สาระเนี่ยประชาชนคนธรรมดาทั่วไปเข้าใจได้ยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นศิลปะของความเป็นผู้แทนราษฎรในการที่จะเอาเรื่องยากๆอย่างเช่นญัตติ AI ใช่ไหมญัตติ AI ที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ ชาวบ้านยังไงกับคนเดินดินกินข้าวแกงยังไงเนี่ยผมคิดว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นสิ่งที่จะต้องใช้ศิลปะในการนำเสนอแต่ว่าสาระย่อมสำคัญกว่าวาทกรรมอยู่แล้วครับ
พี่ธาอย่างสิ้นเดือนนี้มีข่าวว่าจะมีการตัดสินคดีของพรรคก้าวไกลครับตรงนี้กังวลไหมครับผม
อันนี้ได้ตอบไปแล้วนะครับทางฝั่งซ้ายว่าก็คือในสิ่งที่ควบคุมได้มั่นใจครับโอเคอีกสักคำถามไหมครับทางตรงกลางมีไหมฮะถ้าไม่งั้น ต่อไปคำถามแรกแล้วก็รู้สึกเดี๋ยวรู้สึกว่ามันไออุ่นที่คุ้นเคยครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากทุกคนครับยินดีที่ได้เจอทุกคน ยินดีครับยินดีทุกคน โอเค
พี่ทิมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเข้าห้องประชุมเลย
เดี๋ยวผมจะดูจังหวะเพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วมันก็ต้องไม่รบกวนคนที่เขาถาม
ไปทางไหน
ไม่แน่ใจ
ไม่เห็นเขาอ่ะ เขาอยู่ตรงไหนเมื่อกี้เนี้ย
โอ้ก็ไม้เต็มหน้าเลยไม้เต็ม โอ้โห อุตส่าห์อยู่คู่ของเขาแล้วเนี่ย ไม้เต็มหน้าเลยแล้วทำไง
อ่ะอ่ะ อย่างเนี้ย